เรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ขุนช้าง ขุนแผน และนางวันทอง เป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ
ข้าจะเล่นเป็นพ่อ วันทองเป็นแม่ ส่วนเจ้าเป็นลูก
ไม่ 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 เจ้านั่นแหละเป็นลูก ส่วนข้าเป็นพ่อ นางวันทองเป็นแม่ ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็เปลี่ยน ไม่เล่นแล้ว ไปเล่นม้าก้านกล้วยดีกว่า
เมื่อทั้งสามโตขึ้น ทำให้ความรักแบบเพื่อนเปลี่ยนเป็นความรักแบบหนุ่มสาว ขุนช้าง ขุนแผนต่างก็ชอบนางวันทองผู้หญิงคนเดียวกัน
ใครที่อยากเป็นคนดี ผิดที่ใจไม่จำมันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ขุนช้างไม่พอใจและพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้ครอบครองนางวันทอง โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง
แม่วันทอง แม่วันทองจ๋า ทูนหัวของพี่ช้างมีข่าวจะมาบอก ตอนนี้ขุนแผนได้ตายในสนามรบเสียแล้ว
ไม่จริง ไม่จริง ข้าไม่เชื่อ
เข่าทรุดลงพื้นยืนอยู่บ่ไหว หายใจบ่ทัน สถานการณ์เข้าขั้นเจ็บหนัก
เชื่อขุนช้างเถิดลูกเอ๋ย ถ้าขุนแผนยังไม่ตายก็ต้องกลับมาแล้วสิ เชื่อแม่นะลูก สามีที่ดีคือสามีใหม่
นางศรีประจันกลัวลูกตกไปเป็นม่ายหลวง จึงยกให้นางไปอยู่กับขุนช้าง ขุนแผนทราบเรื่องจึงเข้าไปแย่งชิงตัว เพื่อนำนางวันทองมาอยู่ด้วยกัน ทั้งสองพากันไปใช้ชีวิตระหกระเหินอยู่ในป่า จนนางวันทองได้ตั้งท้อง
พี่ว่าพี่จะมอบตัว พี่มีคดีติดตัว เมื่อพ้นโทษพี่จะกลับมาอยู่กับน้อง
นางวันทองได้กลับมาอยู่บ้านของตนเอง เมื่อขุนช้างรู้ข่าว จึงมาฉุดนางวันทองไปเป็นเมียอีกครั้ง
เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่อสูรกายกับเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้น เฮาแพ้เขาหม่องใด อสูรกายโหดร้ายตนนี้จะบังดีๆมันก็มีแต่หัวใจ อกหักยามใด มันก็มีแต่น้ำตา
เวลาผ่านไปหลายเดือน นางวันทองเจ็บท้องคลอดลูก
เฮ้ย พวกเอ็ง ไปตามหมอตำแยมาทำคลอดเมียข้าเดี๋ยวนี้
มาแล้วจ้ะ มาแล้ว เอ้า เบ่งเจ้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม อืด หนึ่ง สอง สาม อืด
นางวันทองคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย และได้ตั้งชื่อให้ว่าพลายงาม
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบ ตรงนี้มีแต่คนเท่ๆ มีแต่คนเฟี้ยวๆ มีแต่คนจ๊าบๆ
พลายงาม มาหาแม่สิลูก มากอดหน่อย
ขุนช้างได้เลี้ยงพลายงามมาจนอายุ 9 ขวบ ยิ่งโตพลายงามก็ยิ่งมีหน้าตาคล้ายขุนแผน ขุนช้างจึงสงสัย
ข้านี่นึกสงสัยแล้วเชียว ทำไมพลายงามมันไม่หน้าตาหล่อเหมือนข้า ที่แท้มันคือลูกของไอ้ขุนแผน เห็นทีข้าจะอยู่ร่วมโลกกับมันไม่ได้เสียแล้ว
ในระหว่างนั้นนางวันทองล้มป่วย ขุนแผนจึงอาสาดูแลพลายงาม
แม่วันทอง ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ช้างดูแลลูกเอง แม่วันทองพักผ่อนนะจ๊ะ
ขุนช้างคิดอุบายพาพลายงามเข้าไปเที่ยวในป่า
พลายงามลูกรักของพ่อ เจ้าอยากไปเที่ยวป่าไหม ไปดูสิงสาราสัตว์
ไม่ อยากไปโลตัสมากกว่า
พ่อว่าเราไปเที่ยวป่ากันดีกว่า
ไปก็ได้จ้ะ
ขุนช้างพาพลายงามเดินชมนกชมไม้เข้าไปในป่าลึก
พ่อช้างจ๋า นั่น สัตว์เต็มไปหมดเลย มีอะไรบ้างจ๊ะ
นั่นไง ช้าง กวาง นก เยอะแยะเลย
ตลอดการเดินทางเข้ามาของพลายศักดิ์สุรินทร์จาก
เมื่อพลายงามกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการดูสัตว์ป่า ขุนช้างจึงผลักพลายงามตกเหวและโยนขอนไม้ลงไปทับหวังให้ตาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พลายงามตกอยู่ในอันตราย ข้ามาช่วยแล้ว
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
ไม่ต้องตกใจ ข้าคือของวิเศษของพ่อเจ้า รอตรงนี้ก่อนนะ ข้าจะไปตามแม่เจ้ามาช่วย ผีพรายเข้าไปในฝันของนางวันทองและเล่าเรื่องราวที่ขุนช้างพาพลายงามไปฆ่า ให้นางวันทองฟัง จนนางวันทองสะดุ้งตื่น
ไม่นะ พลายงามลูก ลูกอยู่ไหน
นางวันทองเดินเข้าไปในป่า จนพบลูก
พลายงาม พลายงาม อยู่ไหน ได้ยินแม่ไหมลูก
แม่จ๋าแม่ หนูอยู่นี่ หนูคิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอหน้าแม่เสียแล้ว พ่อขุนช้างใจร้าย หลอกให้มาที่นี่ แล้วทำร้ายลูก หวังจะให้ลูกตาย โชคดีที่มีผีพรายมาช่วยลูกไว้ แม่จ๋าลูกกลัว
แม่ขอโทษนะลูก ที่ปล่อยให้ลูกตกระกำลำบาก แม่จะบอกความจริงแก่เจ้า แท้จริงแล้วพ่อของเจ้าชื่อขุนแผนไม่ใช่ขุนช้าง
ลูกก็คิดเช่นนั้น เพราะถ้าเป็นพ่อของลูกจริง ไม่น่าจะทำเช่นนั้นกับลูก
นางวันทองเล่าทุกอย่างให้ลูกฟัง และบอกลูกว่า ทางเดียวที่ลูกจะรอดชีวิตได้ ลูกต้องไปอยู่กับย่าทองประศรี ผู้เป็นแม่ของขุนแผนที่เมืองกาญจนบุรี
ค่ำนี้แม่จะพาเจ้าไปฝากกับขัวนาคก่อน เพื่อความปลอดภัยของลูก
นางวันทองจึงพาพลายงามไปหาขรัวนาค
คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน กับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้ว เพราะเธอทอดทิ้ง สุดท้ายยังสิงติงลิงติงลิงติงลิงจึบจึบจึบ
นางวันทองได้เล่าเรื่องให้ขรัวนาคฟัง
บ้า ทำไมขุนช้างมันช่างโหดร้ายเพียงนี้ อาตมาจะดูแลพลายงามให้เอง เจ้ารีบกลับไปเตรียมข้าวของให้ลูกเถอะ
เมื่อเจ้าไปอยู่กับย่าแล้ว ต้องเป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเล่าเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์
ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่า เลือดตาไหล สะอื้นรำอำลา ด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา
เวลาผ่านไป2 วัน พลายงามเดินทางถึงกาญจนบุรี และเจอย่าทองประศรี พลายงามเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นให้ย่าฟัง หลังจากนั้นทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกอกวิทยา ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไปขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 พอแล้วลูก